สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมหมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้หน้าที่นี้นะคะ จะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ การดูดวงของหมอเนาะจะบอกเลยว่าเป็นการดูดวงในเรื่องการงานชีวิตครอบครัวคนที่มีคู่มีครอบครัวคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หรือคนโสดสนิทเนาะในเรื่องของสุขภาพ ภาวะหนี้สินเรื่องการเงินนะคะ ด้านสุขภาพเนาะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างและมีวิธีการแก้ไขในด้านใดบ้างให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเนาะขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้ก่อนจะไปรับชมตั้งสมาธิตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวครูบาอาจารย์ทวยเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสังขารร่างกายคุณนะคะ เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ที่อาศัยอยู่ให้เรียบร้อยนะคะ ขอหมอเปิดไพ่และจับไพ่สักครู่นะคะ อธิษฐานจิตให้ดีเนาะขอให้ไพ่ของหมอครูบาอาจารย์บอกกล่าวมาด้วยความแม่นยำนะคะ อ่า สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าไพ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรบ้าง การทำงานของคุณหมอต้องบอกว่าเหนื่อยนะคะ โดนเอารัดเอาเปรียบอันดับแรกเนาะ จบยุติกับสิ่งต่างๆไปบางครั้งจบกับงานเก่าเริ่มต้นงานใหม่ หรือว่าหันเปลี่ยนทิศทางไปในทิศทางที่อยากประกอบธุรกิจตัวเองหรืออยากมีเขาเรียกอะไรเป็นเจ้านายตัวเองลงทุนด้วยตัวเองก็ได้ เพราะเหนื่อยคำปากคำคนการพูดจาการดูถูกการเสียดสีนะคะ หรือว่าโดนเอารัดเอาเปรียบในเรื่องการงานค่อนข้างเด่นชัดในเดือนนี้นะคะ คุณจะรู้สึกท้อและเหนื่อยเนาะในไพ่ขึ้นมาขอให้คุณสู้ทนฟันฝ่า อีกสัก สองสาม เดือนคุณอาจจะมองเห็นลู่ทางในการประกอบชีวิตหรือการเริ่มต้น การใช้ชีวิตในเรื่องการงานใหม่ก็ได้ในไพ่ขึ้นมาบางกรณีเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวจะมีการเริ่มต้นใหม่หรืออยากจะมีการตั้งครรภ์ไปขอบุตรขอธิดามาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกรณีที่มีบุตรยากเนาะสิ่งที่หมอบอกสิ่งที่คุณร้องขอจะประสบความสำเร็จนะคะในการขอพรนะบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดีมีโอกาสได้บุตรธิดาใหม่หรือว่ามีโอกาสคนในบ้านนะคะมีการแต่งงานมั่นหมายลักษณะประมาณนี้จะไปในทิศทางที่ดีในเดือนนี้มีงานมงคลเกิดขึ้นเนาะในชีวิตของคุณสิ่งที่หมอบอก <coughs> มาดูในด้านของคนที่โสดสนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในไพ่ขึ้นมาเกิดการคาราคาซังรักๆเลิกๆหรือคู่รักคนที่เราคบอยู่เอาเปรียบเราในเรื่องการเงินการการเงินการ support ก็ได้หรือว่าเอาเปรียบในด้านความรู้สึกทำให้คุณรู้สึกเหมือนรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวเขาไม่มอบสิ่งดีๆให้กลับมาหรือว่าความรักเราไม่ได้อย่างที่เราหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เพราะความรักหมอบอกว่ามันจะมาในเวลาที่ถูกที่ถูกทางนะคะบางทีถ้ารู้สึกว่าเราโดนเอาเปรียบมากเกินไปหันกลับมารักตัวเองก่อนแล้วคุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะหรือบางคนบางกรณีเนี่ยมีรักสามเศร้าบางทีปิดบังอีกคนนึงไว้ไม่บอกหรือว่าอยากจะเก็บไว้ทั้งสองคนจะรู้สึกเหนื่อยในเดือนนี้หรือเพลียหรือจับได้โดนความรัก เขาเรียกอะไรโดนทิ้งขว้างในด้านความรู้สึกคุณจะเลิกไปเองในไพ่ขึ้นมาเนาะถึงเวลาอันสมควรแล้วที่แบบควรจะรักตัวเองแล้วนะคะ สิ่งที่หมอบอก มาดูในด้านของคนโสดสนิทเนี่ยในไพ่ขึ้นมามีโอกาส return กับความรักครั้งเก่า ที่เราคิดว่าเรายังไม่โตเป็นผู้ใหญ่พอหรือความรักความเอาใจใส่ความอุปถัมภ์เนี่ยมันยังไม่ได้มากพอทำให้เรารู้สึกเหนื่อยหรืออยากจะยุติความสัมพันธ์ไปแล้วหรือเป็นการเริ่มต้นใหม่ มีโอกาสคนเก่า return กลับมา ยิ่งเป็นรักทางไกลมีโอกาสสูงนะคะสำหรับชาวต่างชาติต่างภาษาเนาะสิ่งที่หมอบอก ด้วยความไม่เข้าใจหรือเรายังเด็กอยู่หรือเป็นความอารมณ์ใจร้อนก็ได้ทั้งคู่ อาจจะมีการที่เห็นแก่ตัวกันบ้างในบางอย่างนะที่หมอบอกแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะลงตัวนะคะ ค่อยๆคิดและตัดสินใจดีๆ สิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี คุณจะพบเจอคนที่ดีหรือศีลเสมอกันเป็นการปรับปรุงตัวที่หมอบอก อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยผ่านไปในปีเก่า เริ่มต้นใหม่ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา อย่ากังวลในด้านความเครียดมากเกินไปกับเกี่ยวกับความรักนะคะ บางคนวิตกกังวลหรือว่าเขาเรียกอะไรเก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียว หรือต้องพึ่งพายาในด้านการหลับนอน เพราะมีความเครียดเขาเรียกอะไรในเรื่องความรักหรือมันมีมันมีปัญหามากขึ้นหรือรุนแรงในบางคู่นะคะ ที่หมอบอกเนาะอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้ในบางกรณีบางคนเนาะที่หมอเตือนค่ะ เดี๋ยวคุณจะเจอหาทางออกแก้ไขปัญหาด้วยตัวคุณเองจะทำอะไรขอให้ใจเย็นนะคะ ที่หมอบอกเนาะ มาดูในด้านของสุขภาพระวังเกี่ยวกับระบบ กระเพาะอาหารลำไส้นะคะกรดไหลย้อนเนาะที่หมอเตือนจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ หรือบางคนนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายในบางกรณีที่หมอบอก แต่โรคกระเพาะถามหาเนี่ยมีโอกาสสูงแก๊สในกระเพาะแน่นนะคะ หรือว่าผะอืดผะอมอาเจียนก็ได้ในบางกรณี เพราะมีความเครียดกดดันหรือว่าเขาเรียกว่าเครียดลงกระเพาะก็ได้ที่หมอบอกเนาะมาดูในด้านของโชคลาภนะคะ สิ่งที่หมอบอกโชคลาภอาจจะได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือเราไปทำบุญสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้บางกรณีหรือได้มาจาก เอ่อจะเป็นเขาเรียกอะไรอะถ้าเกิดบุตรธิดาเราคลอดที่โรงพยาบาลเราอาจจะได้น้ำหนักน้ำหนักกิโลกรัมของน้องก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นเลขเตียงที่นอนก็ได้เนาะอาจจะได้โชคมาในด้านนี้ บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีๆคุณจะได้โชคหมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ถวายข้าวของเนาะเกี่ยวกับพระภิกษุสงฆ์ของสวยของงามค่ะ จะเป็นแจกันคู่หรือเชิงเทียนก็ได้ที่หมอบอก หรือแม้กระทั่งการถวายอาหารคาวหวานที่เราทำและจัดทำด้วยตัวเราเองนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหนุนนำสิ่งที่หมอบอกเนาะระวังในด้านของฮวงจุ้ยบ้านนิดนึงนะคะ หลังคารั่วน้ำไหลไฟกระพริบกระเบื้องแตกนะคะ จานชามบิ่นเก็บออกนะ การเงินจะได้ไม่รั่วไหลสิ่งที่หมอบอก คุณจะได้เก็บหอมรอมริบในเรื่องการเงินอยู่พอได้ไพ่ขึ้นมาจะมีการเก็บเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อการลงทุนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการงานคุณในอนาคตก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะ คือรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่เนาะที่หมอบอกก็คือลองไปปรับประยุกต์ใช้อยู่ว่าเราสมควรจะไปในด้านไหนการงานขอให้อดทนทำไปก่อนสักพักหนึ่งถ้าเราเก็บหอมรอมริบได้สักก้อนหนึ่งแล้ว ถ้าเกิดเราพร้อมวันนั้นเรามองลู่ทางแล้วค่อยออกที่หมอบอก คุณจะได้ไม่ต้องเหนื่อยหรือยุ่งยากลำบากใจเนาะสิ่งที่หมอพูดค่ะ การรับชมคลิปวิดีโอนี้เนาะหมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์ที่หมอบอกนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ธุรกิจการงานเจริญเติบโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวัง ใครที่อยากเป็นเจ้าของกิจการงานตัวเองก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำหมั่นนั่งสมาธินะคะ ปฏิบัติธรรมนิดนึงเนาะคุณจะประสบความสำเร็จและกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรต่อเนื่องนะคะ ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น ขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะปลดหนี้หมดสินขอให้เจอคนรักที่ดีคนเมตตาปราณีค้ำจุนนะคะ อุปถัมภ์มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ขอให้พบเจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ หมอนิ่มกราบอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ บุญรักษารวยๆเฮงๆปังๆทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ